วันนี้มาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์แอป zFont เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผมแล้วก็ผมได้สอนในคลิปเก่าๆ บางคนก็หาขีด สาม ขีดไม่เจอนะครับกับแอป zFont เครื่องที่ผมเอามาทำให้ดูนะครับจะเป็น OPPO Reno ห้า เป็น ColorOS วี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็น Android 11 มาสอนกับมือถือ Oppo รุ่นใหม่ๆ แล้วก็มือถือ เรียวมี นะครับผม ในการแสดงผลของหน้าจอตัวนี้มันจะไม่มีอักขระ Dai นะครับ ถ้าเป็นมือถือ Oppo รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนให้ดูไปทีละขั้นตอน โอเค อันดับแรกให้มาที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า zFont นะครับ zFont สาม แล้วก็ทำการกดติดตั้งนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม ใครยังไม่ล็อกอิน Gmail ก็ล็อกอิน Play Store ก่อนนะครับ ตัว zFont สาม เวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดหก ของรุ่นเก่าที่ผมสอนในคลิปเก่าๆ อาจจะไม่มี อาจจะเป็นรุ่นขีด สาม ขีด หรือแท็บ สาม แท็บนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็น dashboard แทนตรงกลางนะครับ แล้วก็รองรับพวก Samsung Vivo Huawei หรือว่ารุ่นอื่น Xiaomi ก็รองรับนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามาที่ตัวแอป zFont สาม นะครับ กดเข้ามายังตัวแอปนะครับ แล้วก็ให้เรากดอนุญาตนะครับผม โอเค แล้วก็กดอนุญาตตรงนี้นะครับ สไลด์เปิดนะครับ โอเค เราก็จะได้มาอย่างหน้าตาเมนูแบบนี้นะครับ ผมจะมีพวกฟอนต์อีโมจิ ฟอนต์สวยๆนะครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ สามจุดหนึ่งจุดหก มันจะเป็นแถบเมนูด้านล่าง สาม แถบนะครับ แถบด้านสุดท้ายตัวตัวอักษร A เนี่ย มันจะเป็นการดาวน์โหลดภายนอกนะครับ โหลดฟอนต์มาอย่างภายนอกที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ไทยหรือว่าดาวน์โหลดฟอนต์ไทยนะครับ ให้เรามาที่ตัว dashboard ตรงกลางนะครับ เมนูตรงกลาง แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่าไทยนะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้เรากดเข้ามาอย่างไทยนะครับผม มันก็จะมีฟอนต์ช็อกโก้คุกกี้นะครับ ฟอนต์สวยๆ ฟอนต์สับปะรด เรียกฟอนต์ประเพณีไทยแบบว่าให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ประมาณร้อยกว่า เค บี เองนะครับผม ท่านผู้ชมอยากได้ฟอนต์สวยๆตัวไหนนะครับ ก็ทำการกดแล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมหาฟอนต์สวยๆ ยกตัวอย่างสักฟอนต์หนึ่งให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเป็นฟอนต์พลเมืองนะครับ ฟอนต์สวยๆ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ให้เรากดดาวน์โหลดที่ปุ่มเขียวด้านล่างนะครับผมมันจะมีตัวอย่างฟอนต์ฟอนต์พลเมืองหรือว่าฟอนต์ตัวอย่างให้ดู แล้วก็มันจะมีคำว่า apply อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง จะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ สาม หัวข้อนะครับ อันแรกมันจะเป็นการสับเปลี่ยนฟอนต์นะครับ แต่ว่ามันจะไม่รองรับนะครับผม ถ้าเป็น Oppo รุ่นใหม่ๆนะครับ ให้เราเลือกตัวกลางนะครับ Support Dai นะครับผม มันจะเด้งมาอย่างหน้านี้นะครับผม แล้วก็มันจะบอกเป็นภาษาอังกฤษขั้นตอนต่างๆ ให้เราไปเปลี่ยนภาษาและภูมิภาคเป็นพม่า โอเค เดี๋ยวผมสอนขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เรากด install นะครับ ภาษาอังกฤษตรงนี้อันแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดติดตั้งฟอนต์ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาอันที่สามนะครับ เช็คฟอนต์นะครับ มันจะเด้งมาอย่างหน้านี้ หน้าจอและการแสดงผลความสว่างนะครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่ๆของ Oppo นะครับ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะ อักขระ Dai นะครับ โอเค ผมเปิดให้ดูก่อนนะครับผม คือมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เรา back กลับมา แล้วก็มาที่การตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ตัวแอป แล้วก็เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผม มองไม่ชัดนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ภาษาภูมิภาค ซึ่งวันที่เดี๋ยวผมสอนเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรนะครับผม ให้เรามาที่ภูมิภาคนะครับ แล้วก็เลือกเป็นพม่านะครับ ต้องเลือกเป็นประเทศพม่าเท่านั้นนะครับผม เนี่ย ถ้าเป็น Oppo รุ่นใหม่นะครับ รองรับอักขระ Dai มันจะมาอยู่ตรงภาษาและภูมิภาคแทนนะครับ ก่อนหน้าถ้าเป็น Oppo รุ่นเก่าๆ มันจะไปอยู่ที่การแสดงผล ก็ให้เราแค่สไลด์เปิดนะครับ แค่นี้เลยนะครับผม ก็จะได้ฟอนต์สวยๆนะครับผม พวกเมนูต่างๆ ก็จะเป็นฟอนต์พลเมืองที่ผมได้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ คลิปอาจจะมองไม่เห็นไม่เห็นตัวหนังสือยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์พลเมืองนะครับ หรือว่าฟอนต์ตัวอย่างที่ผมยกให้ดูนะครับ เวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน Facebook YouTube หรือว่าแอปต่างๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวหนังสือทุกอย่างเลย แค่นี้เราก็จะได้ฟอนต์สวยๆนะครับผมสำหรับคนที่เบื่อฟอนต์เดิมๆของตัวเครื่องนะครับผม อยากจะเปลี่ยนฟอนต์สวยๆแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็รองรับกับมือถือ Realme Oppo นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับผม วิธีการเปลี่ยนเวลาและวันที่นะครับ ก็ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนมาที่ภาษาแล้วก็มาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่วันที่และเวลานะครับ ให้เราปิดการตั้งค่าอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกเขตเวลานะครับ เป็นกรุงเทพนะครับผมโอเค อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แค่นี้เราก็จะได้เวลาตรงประเทศไทย แล้วก็ได้ฟอนต์สวยๆมาเปลี่ยนกับมือถือของเรานะครับ แค่นี้เลย ง่ายๆแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามผมได้ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีครับ